เที่ยวนี้ยังยัง
เครื่องลงที่สนามอารีนาก่อนเบเดเบเด
<laughs>
สนุกขนาดตอนนี้ สนุก
เอาครับเกมเริ่มขึ้นเป็น ทางด้านของเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองครับ กับบุญประกรณ์ครับในคู่ที่สอง เจริญโชคในเสื้อสีเขียวครับ เจอกับประกรณ์ในเสื้อสีส้ม มีออกมาที่โชคดีโชคดีปราบแก้ว ได้โชคดีมาเสริมทัพในช่วง บิดลีกเลยครับ นี่ก็อยู่กับทางด้านของฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเอฟซี ทางด้านของเจ้าโชคดีครับเพื่อนสิบ เป็นน้องชายของศรีศักดิ์ปราบแก้วแหละครับโชคดีปราบแก้ว เรียกเข้ามาเสริมทัพในเกมนี้ของ คุณรัตกรหล่อประเสริฐชัย ดูดู ที่ของเจริญโชคครับ มาตาพีเทียมทันครับ ปัตตภี ขวาแล้วลูกนี้แม่ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เราทางว่างของปัตตภีเทียมทัน ดังเตะจากหน้าเขตูมาครับปริญญา ปัญญาองค์สมหวังครับ ปัญญาให้ที่มนุษย์เหมนินี ขยับออกทางซ้ายวินัยหลงหัน ได้วินัยเรียกเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคนครับวินัยหลงหัน เวียงแบ็คฝั่งซ้ายจากทีมงานของแดนนี่จูเนียร์ เรียกมาเสริมทัพกับบุญประกอบในเกมนี้ ครับ โลโลไม่ติดนะครับ โลโล ไม่ติด โลโล
เช็คเช็คไว้เช็ค
โลไม่ติดนะครับ ตัดมาได้วินัยลงหันครับ วินัยให้มานักการสวาลี เปลี่ยนออกทางขวาเป็นสมพรดุจพยัคฆ์ สมพรให้ที่นักการ ขยับเจอเพสซิ่งได้ที่ศรีศักดิ์ ศรีศักดิ์บาปแก้วย้อนคืนออกมาโชคดี เลิศพงษ์เกิดศิลป์ กลับมาเลิศพงษ์ไหลออกทางซ้ายเป็นที่โชคดี โชคดีปราบแก้วให้ออกมาต่อที่ปัทภีหาข้างหน้าเลือกที่ฤทธิ์รงเช่นดินได้ที่ฤทธิ์รงครับเจอขยับดิ้นหนีดิ้นหนีมานุษแล้วสุดเส้นตรงนี้ก็ยัง เจอกับฤทธิรงแหละครับ ได้ เป็นบอลของเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรือง เปิดขวายกออกมาที่ฤทธิรงค์ตรงนี้ก็ยังได้ใหม่ได้ที่ทางด้านสมพรครับ สมพรดุจพยัคฆ์ตักออกมาหัวสินไม่ว่าย้อนมาที่โชคดี โชคดีให้ที่ศิริศักดิ์
เช็คเช็คว่า
กลับคืนออกมาที่ปัตตภีครับ แล้วเปิดขนานออกมาตรงนี้ก็ยังได้ที่ปัญญา ปัญญาเอาฝังกระแทกออกมาสั้นๆที่ต้องการโซลีหาข้างหน้าและเปิดดอกนี้ก็ยังได้ที่ เลือดพง เลือดพงเกิดศิลป์ กลับมาใหม่โชคดี โชคดีปราบแก้ว ประสิทธิ์ใจพัดกอครับ กระแทกข้างหน้าแล้วล้มลงผู้ตัดสินบอกให้เป็นฟรีคิกของเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรือง หรือว่าหลายคนก็เรียกกันไปเสริมทัพให้กับเจริญโชคครับแล้วได้โชคดีมาในเกมนี้ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวท้าย หลายคนก็ไปเล่นให้กับต้นสังกัดเก่าแล้วครับอนุพงษ์ห้าสารชาญชัยยูโซมานิตโบซูก็น่าจะไปเล่นให้กับทีมงานของน้องซินครับ อยู่ในชุดแชมป์ของรายการกอลันตาโอเพ่นครับครั้งที่หนึ่ง ทางด้านเสื้อสีเขียวครับเจริญโชค อัตภีเปลี่ยนจุดแบบนี้แล้วไขว้ขวาเรียดๆก็ยังเข้ามือของปัญญา ปัญญาสมหวังให้มาที่วินัย วินัยหลงหันหาตามช่องตรงนี้ทางซ้ายมียังติดอยู่ที่โชคดีครับศรีศักดิ์ ศรีศักดิ์บาปแก้วให้มาตรงนี้ได้ที่รงใหญ่ฟาวครับมารุตเหมินี เป็นฟรีคิกของเจริญโชค
ว่า
ไอเร็วมาบัทวีก็ไม่แม่นยังจับบอลแรกไม่ดีครับบัทวีเทียมทัน
อยู่สนามอารีนา
วินัยลงหัน วินัยให้มาแล้วสาดทิ้งบน
ครับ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 
บนยังได้ที่ทางด้านของประสิทธิ์ชัย
ครับผม
ประสิทธิ์ชัยพัดกอครับ ย้อนมาใหม่ที่ประสิทธิ์ชัยครับ ประสิทธิ์ชัยก็อยู่กับป่าตองซิตี้ครับในยุคต้นย้อนคืนมาที่โชคดีครับ จากสาเซิงเซาครับเรียกเข้ามาเสริมทัพของหมวดแมวเหมียว เจ้าโชคดีปราบแก้ว ให้ออกมาที่บัทวีครับ เปลี่ยนมาใหม่ที่โชคดี โชคดีหาข้างหน้ายังให้เร็วไม่ได้กระแทกออกมาที่ฤทธิรงค์เก็บได้เจอกับมนุษย์ดิ้นหนีได้ฤทธิรงค์ ยังหนีมนุษย์เหมินีไม่ออกแหละครับ จะหนีเจ้าจรวดดำไม่ได้มาปัทวีครับ ฤทธิรงค์เทื่อนถิ่น หาหนีเจอกับวินัยอย่างว่าสุดท้ายเรียกให้เป็นฟรีคิกของบุญบากรครับ
เจริญชัยพุทธ Happy Birthday บังลิฟครับ
อาจารย์เจริญชัยฟุต Happy Birthday บังอลิฟขอบคุณมากครับผม มาตอนไม่สบายเลยครับ มานุษย์เหมินีครับ พัชยาองสมหวังให้มาใหม่ที่มานุษย์หาข้างหน้ากระแทกมาเก็บได้บอลข้างหน้าดิ้นแล้วคืนออกมานักการซอยลีครับ ทางขวาเป็นสมพรดุจพยัคฆ์สมพรตักยกมาตรงนี้ก็ยังติดเกมรับ ได้เป็นบอลของเจริญโชค งัดออกมาใหม่ปัทภีครับ เก็บได้หาช่องตรงนี้มีประสิทธิ์ชัยตามมาซ้อนแล้วเลือกออกมาที่เลิศพงษ์เกิดศิลป์ เลิศพงษ์ขยับแต่ออกมาทางขวาครับปัทวี ปัทวีเทียมทันให้กับปัทภีครับ ได้ใหม่ที่ปัทวีครับ ถือว่าสนามมันกว้างการเพนซิ่งการจ่ายบอลถือว่าต้องแม่นและการเข้าทำถือว่าต้องนิ่งเลยครับมาใหม่ฤทธิรงค์ ได้ปัทวี ปัทวีเทียมทันแกะออกไปทางซ้ายสุดเป็นโชคดีครับโชคดีปราบแก้ว ให้ออกมาที่ปัทภี ยังเจาะไม่ได้เจาะทางซ้ายที่โชคดีมีพื้นที่ให้ออกมาต่อปัทวีหานางเข้าเลือกตรงนี้ยังเน้นไปหมดคืนยศออกมาใหม่ที่ปัทภี ให้กลับมาที่ปัทวีเทียมทันได้ขวาง้างตรงนี้เจอกับนัฐการแล้วเป็นบอลทุ่มครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้ใช้จานวิชัยปานนินครับ ยืนคู่กับอาจารย์ ยศพล พรหมทองครับ ปัจจุบันทองพรหมครับแก้ไข ขอบคุณข้อมูลอาจารย์ไพโรจน์บุญกำเนิดนะครับผม บอลทุ่มมาครับวินัยหลงหัน วินัยให้ที่ หวนอารันครับ หวนอารันสรรเสริญ มาที่เจ้าจรวดมามารุตเฮมินีออกทางซ้ายวินัย ออกทางซ้ายไปต่อไปได้ตรงนี้สุดเส้นวินัยใช้ด่วนความเร็วกับปัทภีตรงนี้แล้วจังหวะสุดท้ายก็ยังได้เป็นบอลเตะมุมของบุญปากรครับ กำลังจะส่งเว้นหมายเลขสิบห้าลงไปครับ น่าจะเป็นณัฐพลเซ่ตั้งครับ เดี๋ยวแจ็คลงมาณัฐพล บอลพักได้ที่วินัย วินัยหลงหัน วินัยคืนยศออกมาที่ณัฐการครับ ณัฐการโซเอลีให้มาใหม่ กลับออกมาแล้วเปลี่ยนมาตรงนี้จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แต่แก้ได้ขวาตรงนี้จังหวะไหนกรอบหน้ากรอบเขตโทษก็ยังติดเกมรับลึกเข้ามือของเลิศพงษ์เกิดศิลป์ ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ครับ อาการเกมของครึ่งแรกเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองกับบุญปากร
สองนาที
ครึ่งละสิบสองนาทีครับเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาครับนี่คือฟุตบอลเงินแสน TARPBAR CUP ครั้งที่หนึ่งเลยครับ กลับออกมาได้วินัยเปลี่ยนข้ามยกมาเม่นที่สมพล สมพลดุจพยัคฆ์ครับ ให้กับรัฐพลมาที่สมพลพาจี้ดอกนี้ดิ้นหนีกับประสิทธิ์ชัย ยังยัง เก็บไว้ได้ของสิทธิ์ชัยดิ้นหนีออกมาของสิทธิศักดิ์สิทธิศักดิ์เจอกระแทกบัวสินไม่ได้ว่าให้ออกมาที่ราชการทางขวาสมพลแล้วยิงลูกนี้เซฟยังเซฟได้ของเลิศพงษ์เกิดศิลป์ จังหวะของสมพลดุจพยัคฆ์เลยครับ ได้ซัดออกนี้แต่ก็ยังปัดทิ้งออกไปได้ก่อนของเลิศพงษ์เกิดศิลป์
พี่ดมประธานฝ่ายการแข่งชื่ออะไร ประธานฝ่ายการ
เปิดมาได้ แล้วคืนย้อนออกมาที่ปัญญาการเปลี่ยนตัวก็สามารถ เข้าออกได้ตลอดเวลาก็จริงแต่ต้องอยู่ที่จุดกึ่งกลางนะครับคน นักเตะที่จะเข้าต้องอยู่ที่จุดกึ่งกลางคนที่ออกออกตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วบอลอยู่ในการเล่นหรือไม่อยู่ในการเล่นก็ก็ได้นะครับ นี่นะครับคุณ สมศักดิ์ชนเขตด้วยครับผม เปิดออกมาได้ที่ฤทธิรงค์หาสิทธิศักดิ์ตรงนี้ก็ยังติดเหียทิ้งออกมาก่อน ผลยังได้ของบุญปากรครับนักการโซเอลี นี่คือสนามที่กว้างสนามเก้าคนแล้วมาปรับมาเล่นให้เล่นเจ็ดคนมาดูการเพสซิ่งการจ่ายบอลของนักเตะของแต่ละทีมเลยครับ ว่าไม่ฟิตไม่ฟิตถือว่ายุบได้เหมือนกันครับ
เอาเอาเข้าใจโอเค
เปลี่ยนตัวเขาออกได้ตลอดครับแต่ต้องอยู่ที่จุดกึ่งกลางแหละครับ
ไม่ต้องเอาใหม่ใช่ไหมนี่ ไม่ต้องเอาใหม่
ได้มาที่ปัทวีครับ มาใหม่ศรีศักดิ์ ออกมาได้ขนานออกมาทาง สามสิบสองครับ
ดีเลย
เป็นธนาวุฒิสารยาครับ
ไทยยวนคูณ
กลับออกมาได้ที่วินัยดิ้นหนีออกมาสวย วินัยหลงหันออกทางซ้ายแล้วดิ้นกลับมาทางขวาปั่นโค้งลูกนี้ก็ยังกดไม่ลงครับ สำหรับทางด้านของวินัยหลงหัน ได้เรียกเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคนเป็นธนาวุฒิสารยาครับ มาทาพีเทียมทันครับ กลับมาศรีศักดิ์ ย้อนคืนมาใหม่ที่โชคดีแล้วผู้ตัดสินบอกจบเกมในครึ่งแรกครับ เป็นอะไรที่น่าติดตามทีเดียวครับเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองศูนย์ ถึงหลังเอา สารุจิตสันโนครับ
โอ้ลูกจะรวดดำหนังอะไรนู่นใส่นู่นผืนนู่น
โยนออกมาที่ศรีศักดิ์ กลับมาที่ปัทวีครับ โชคดีปราบแก้ว โชคดีให้มาที่ปัทภี กลับมาใหม่ที่ศรีศักดิ์ครับ ทำชิงออกมา อย่างสกัดได้ของเจ้าปริญญาคงครับ ปริญญาพัฒน์ของเจ้าปาร์ค ดินหนีออกมาน่าจะเป็นอนุชาเหมือนทองครับ อนุชาเร่งตรงนี้ แล้วมีเหลืองดีขึ้นมาให้กับปัทภี โอ้เอาครับตัดเกมของปัทภีแล้วมีใบเหลืองตีขึ้นมานั่นหมายความว่า จะเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้วสำหรับทางด้านของปัทภีธนวุฒินาวาแก้วธนวุฒินาวาแก้วครับ ธนวุฒิ เปลี่ยนมาได้ที่สุพจน์มงคลสิริ จากกิจเดชชัยยศทำชิงกับรัตพลครับได้ใหม่จากกิจหาทางเข้าเลือกที่รัตพงศ์ได้ซ้าย โอ้ยังยังยังไม่ตรงกรอบของรัตพงศ์แซ่ตั้งแหละครับ จังหวะได้จบดอกนี้ของเจ้าแจ็คแต่ก็ยังปรับองศาให้ตรงกรอบไม่ได้ ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ครับ อาดมาที่ปัตภี ศรีศักดิ์ ดินหนีออกมาครับศรีศักดิ์บาบแก้ว ให้ออกมาที่ปัทวี เล่นกับศรีศักดิ์ เบอร์ต่อก็ยังเป็นบอลครับเป็นบอลทุ่มของบุญประกรณ์ เก็บออกมาข้างหน้าอนุชาบอลได้ใหม่ที่สารโรจน์สารโรจน์ริมเส้นสุดเส้นสุดเส้นแล้วหักข้อย้อนออกมาก็ยังเข้ามือของปัญญาครับ ปัญญาองค์สมหวัง ปัญญาเปิดยกขึ้นมาเก็บได้รัตพลครับอนุชา อนุชาเหมือนทองเจอกับปัทวี ได้เป็นบอลทุ่มของบุญปากรครับ จากกิจเด่นชัยยศให้ออกมานี่อนุชาครับได้ใหม่ที่จักริด คืนกลับมาที่สุพจน์ ธนวุฒินาวาแก้ว ให้ต่อที่สุพจน์มงคลสิริ เจอเพชรซิ่งแล้วต้องแก้ออกทางซ้ายที่ธนวุฒิ ธนวุฒิตักมาจะให้อนุชาบนเก็บได้ปัญญาปริญญาพัดคงครับให้ต่อรัตพลเส้นตั้งหาหาที่จะกินทางขวาเปิดตัดออกมาตรงนี้ยังติดบล็อกของธนาวุฒิเหมือนกัน เป็นธนาวุฒิสารยะครับ จากขอบรั้วของอัสสัมชัญกรุงเทพเรียกเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายในเกมนี้ เลิศพงษ์เกิดศิลป์ครับ เลิศพลคว้างออกมาที่สารุตดินหนีเจ้าแบงค์ครับอยู่กับภูเก็ตซิตี้อยู่กับระนองเอฟซีครับ เจ้าสารุตจิตสันเนาะครับ นี่คือทีมงานพลังใบของเจริญโชคแหละครับ ได้ศรีศักดิ์ เปลี่ยนข้ามออกมาที่โชคดี โชคดีเข้าซ้ายซ้ายของโชคดีหาหาได้ใหม่ธนวุฒิเปิดตัดออกมาอย่างได้ใหม่ของสาโรจน์หาทางเข้าไม่ได้เน้นไปหมดเหมือนกันครับช่วยกันนับได้เยี่ยมของบุญปากรได้ออกมาที่โชคดีขวาแล้วยิงก็ยังติดบล็อก ได้เป็นบอลของเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองคู่หลังเป็นน้องภาวินครับ ทีมงานของคุณจิเชษฐ์หล่อประเสริฐชัยครับ กับเดอะฮักยักษ์เขียว ในคู่หลัง นี่คือฟุตบอลเงินแสนทับบาครับครั้งที่หนึ่ง นี่อย่าขิดขัดไปหน่อยในครั้งแรกแหละครับครั้งที่สองน่าจะดีกว่าเดิมครับว่ากันอย่างนั้นของคุณธนศักดิ์ คุณฟิล์มครับฟิล์มทับบา ร้านก็อยู่ด้านหลังนะครับร้านทับบานี่ แข่งเสร็จก็ไปนั่งดื่มนั่งกินได้ในที่ร้านทับบาแหละครับใน ทุกๆวัน
ผู้บรรยายฟักต้นกัญชาไว้แล้ว
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ฝากต้นกัญชาไว้แล้วครับผมสองต้น ให้มาได้ที่ธนาวุฒิ ออกมาที่ปัทภี ปัทภีเทียมทันครับ มาใหม่ที่ปัทวี เล่นกับธนาวุฒิสารยายิงลูกนี้ก็ยังติดบล็อกแต่จะสวนกับธนาวุฒินาวาแก้ว ตัดออกมาก็ยังติดเกมของปัทวี
จำได้ว่าไอ้ไอ้สารยาเนี่ยอยู่ไหนมา
ธนาวุฒิสารยาก็อยู่อัสสัมชัญกรุงเทพครับตัวงานในกรอบรั้วของเจ้าอินทรีแดงครับเจ้าซี
บอลนี้มันอยู่กับอะไรอยู่กับอยู่กับหนักหนัก เออจากอยู่กับอะไรว่าไอ้ยังสิง
น่าจะอยู่กับยังสิงห์หาดใหญ่ครับเจ้าธนวุฒิสารยะเจ้าซี
อยู่มันก็อยู่กับท่าอากาศยานภูเก็ต
ปัจจุบันก็อยู่กับท่าอากาศยานภูเก็ตครับปัจจุบันก็น่าจะเซ็นสัญญากับภูเก็ตอันดามันเอฟซีครับ ปัทภีให้กับธนวุฒิเล่นกับปภาวินบุญเชิดปภาวินให้กับปัทภี แล้วออกมาทางขวาได้โชคดีปราบแก้วลองยิงเนียดเนียดมาลูกนี้ก็ยังเข้ามือของปัญญาครับ ปัญญาองค์สมหวัง ไม่รีบไม่เร่งเหมือนกันครับปรัชญาให้ออกมาที่ปริญญา จากกิจเดชยศ สุพจน์มงคลศิริ กลับมาใหม่ที่สุพจน์ครับ จักกิจ ได้ที่สุพจน์ ให้ต่อออกทางซ้ายธนวุฒิเล่นกับอนุชาเลื่อนออกมาตรงนี้สุดเส้นแล้วหักข้อย้อนมาก็ยังติดที่โชคดี ยังกินโชคดีไม่ได้แหละครับจังหวะของ BOONPAHORN ได้ออกมาได้ธนวุฒิ ธนวุฒินาวาแก้วคืนยศออกมาที่ปริญญา กลับออกมาได้ซ้ายของธนวุฒิแล้วยิงเรียดๆก็ผ่านหน้าประตูออกไปเสมอจะแบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนครับ โอ้นี่สำหรับทางด้านของBOONPAHORNกับเจริญโชคครับ กลางกลางเกมของครึ่งหลังครับ เลิศพงษ์เกินศิลป์
บอกแม็กมาจุดถ่ายทอดหน่อย
พี่แม็ก พี่แม็กครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วมาที่จุดถ่ายทอดสดด้วยครับผม เฮียพัดต้องการ พบตัวพี่แม็กด่วนครับผม ปรัชญา ปรัชญาองค์สมหวังครับ
มาแล้ว
ปรัชญาขวาเปิดยกขึ้นมา ก็ยังอยู่ที่อนุชาครับอนุชาเหมือนทองดิ้นหนีออกมาก็ยังลึกเข้ามือของเลิศพงษ์ เลิศพงษ์เกินศิลป์ วางออกมาที่ปัญญาครับ ปริญญาพัดคงป่าภาวินบุญเฉิด ได้ปัทวี กลับออกมาฤทธิรงค์ ฤทธิรงค์เถินถิ่นนี่คือชุดแชมป์ของกอลันตาโอเพ่นครับครับ ทีมงานของเจริญโชคโชคดี ได้ที่ประภาวินกลับมาใหม่ที่โชคดีครับ ประภาวินบุญเฉิด เจ้ากายให้ออกมาที่โชคดีอีกทีครับทางขวาเปลี่ยนออกมาแม่นแม่นแม่นที่ปัทวีเทียมทันครับแล้วแตะลูกนี้ไหลจะไปต่อจังหวะเคลียร์ทิ้งออกไป เอาครับยังสกัดทิ้งออกไปได้ก่อนของสุพจน์มงคลศิริ เป็นบอลของเจริญโชคแหละครับ บัตรพีเทียมทัน ให้กับบัตรวีครับเล่นกันสองคนเจ้าแฝดนรกพาออกมาแล้วปิด ออกมาแล้วยาสวนกับเอาครับข้างหน้ามีคนเดียวเจอกับโชคดีอ่านกินก่อนแล้วแตะหนีเลยครับจังหวะสุดท้ายพาวนออกมาขวาย้อนคืนมาแล้วแปะลูกนี้ไม่ได้ ยังยังยังขึ้น หนึ่งไม่ได้ยังแค่ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ จังหวะ ปั่นตรงนี้ของ บาพาวินบุญเฉิดแล้วตามเก็บได้ดินหนีได้ขวาแล้วยิง ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ผู้ตัดสินยังไม่ให้เลยครับ ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ โอ้จังหวะสุดท้ายยังไม่ได้กลับออกมาได้ฤทธิรงค์ครับ แล้วผู้ตัดสินไม่ว่าเหมือนกัน โอ้เอาครับสนุกเลยครับคู่นี้ท้ายเกมของครึ่งหลังเป็นเจริญโชคกับบุญปกรณ์ให้ออกมาที่ธนวุฒิจังหวะสกัดยังได้ไหมข้างหน้ามีพื้นที่ไหลต่อปริญญาปริญญาพัดคงแล้วแตะทองช่องนี้ได้สกิด ไม่เออก็ยังเป็นบอลเตะมุม โอ้นี่ครับลำไปเอามาเป็นบุญปกรณ์เริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นในช่วงท้ายเกมของครึ่งหลัง อืม <coughs> ได้บอลของบุญปกรณ์แล้วครับ เดี๋ยวมุมมา จักริด คืนออกมาที่ปณิญญาครับปณิญญาพัดคง เล่นสั้นๆแล้วจะสวนกับฤทธิรงค์เทือนถิ่นฤทธิรงค์หาข้างหน้าให้กับโชคดีตรงนี้ยังติดที่ปรัชญาสมหวังครับ จักริดเดชยศ จักริดคืนออกมาที่ปณิญญาพัดคง ออกทางซ้ายวินัยหลงหัน วินัยเปลี่ยนข้ามออกมาแม่นที่จักริด จักริดให้มาตรงกลางเจอกระแทกจากด้านหลังฟาวล์แล้วเป็นฟรีคิกของบุญมากรแหละครับ เล่นดีเล่นได้ต้องเคารพการตัดสินของผู้ตัดสินด้วยนะครับกีฬาชนิดนี้มันหลีกเลี่ยงการปะทะกัน โดยตรงไม่ได้อยู่แล้ว นี่นอกจากทักษะฟุตบอลต้องใช้พละกำลังนะครับแล้วก็ยังมีผู้ตัดสินที่ชี้ขาดอยู่ในสนามอยู่แล้ว อย่างวิชัยปานนินครับนี่ก็เคยตัดสินไทยลีกมาแล้วเหมือนกัน กำลังจะโดนทดสอบของเลิศพงษ์เกินศิลป์ครับ นัฐการโซเอลี ไหลเปลี่ยนจุดมาแล้วแปะลูกนี้ฉลับซ้ำอีกทีไม่ได้ เออยังยังขึ้นหนึ่งไม่ได้เหมือนเดิมครับยังแค่ศูนย์ศูนย์อยู่ บาดินยาพัดคง เร่งออกมาวินัยก็ยังติดบล็อกได้เป็นบอลเตะมุมเป็นเซฟพลวันของเลิศพงษ์เกินศิลป์เลยครับตอนนี้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ท้ายเกมของครึ่งหลังครับ ปัดเสาแรกก็ยังปัดทิ้งออกมาได้เลิศพงษ์แล้วสกัดออกมาไม่ดีเท่าไหร่ยังวะยังเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับธนวุฒิข้างหน้ามีทางด้านของฤทธิรงค์บนเล่ลูกนี้ก็ ยังเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าเขตประตูออกมาแต่มีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินก็อย่าตัดสินใจเองเด็ดขาดครับผม อืม อืม เตะเปิดเกมขึ้นมาครับปัญญาออกสมหวัง ปัญญาเปิดยกมาพักได้แล้วตามมาเก็บได้ด้วยไหลต่อในกรอบหักข้อโยนมาบนเล่ลูกนี้ไม่ได้สมพล หนึ่งศูนย์ของสมพลดุจภัยยักษ์แหละครับ โอ้เอาครับทำไปเอามาเป็นบุญปากรที่ขึ้นนำก่อนแล้วมาได้ในช่วงท้ายเกมจากสมพลดุจภัยยักษ์ โอ้โหนี่ครับ รับอยู่นานรับอย่างมีระเบียบของบุญปากรแล้วโต้กลับขึ้นมาได้จบด้วยขวาของสมพลดุจภัยยักษ์ หนึ่งศูนย์ครับที่บุญปากรนำเจริญโชคในช่วงท้ายเกม
ไปเล่นเล่นไปด้วยไปช่วยเพื่อนด้วย
กลับออกมาคืนย้อนมาแล้วผู้ตัดสินบอกจบเกมครับโอ้โหนั่นหมายความว่า เจริญโชคแพ้ไปในนัดแรก